สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ This is Game TV ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารแวดวงการเกม ข่าวอะไรใหม่เกมไหนมารู้ได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกมค่ะ และที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเลยนะคะ กับงาน Tokyo Game Show 2015 ค่ะ วันนี้ครีมก็มีของที่ระลึกส่งตรงจากทางงานมาแจกเพื่อนๆที่ติดตาม This is Game TV ด้วยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เข้าไปกด Subscribe Channel YouTube ช่องของ This is Game ค่ะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปที่หน้า wall Facebook ของตนเองนะคะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับพวงกุญแจน่ารักน่ารักจาก Rockman นี่เองนี่ น่ารักมากเลยอ่ะ สำหรับช่วงแรกค่ะพบกับช่วง This is Game Report ข่าวดีสำหรับสาวก Granblue Fantasy เกมมือถือแนว RPG จากค่าย Cygames ค่ะ เขาเนี่ยก็ประกาศผ่านงานโตเกียวเกมโชว์ 2015 ว่าเขากำลังจะปล่อยเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ พร้อมทำเป็นอนิเมะและมังกะอีกด้วยค่ะ โดยทาง Cygames ได้ประกาศไปเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ว่า Granblue Fantasy เกมมือถือ RPG ชื่อดังของตน เตรียมปล่อยเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ พร้อมทำเป็นอนิเมะและมังกะให้เพื่อนๆได้เฮกันดังๆ ในต้นปีหน้าค่ะ สำหรับ Granblue Fantasy เป็นเกมมือถือระดับบล็อกบัสเตอร์ที่ได้รับบุคลากรชื่อดังในวงการเกมญี่ปุ่นอย่างโนบุโอะ อุเอะมัตสึนักแต่งเพลงประกอบวิดีโอเกมชาวญี่ปุ่น ที่มีผลงานเป็นที่รู้จักกันดีอย่างเพลงประกอบเกมซีรีส์ Final Fantasy มาทำเพลงประกอบให้ และ art designer อย่างฮิเดโอะ มินาบะ ที่เคยฝากผลงานกับ Final Fantasy 6 และ 9 ค่ะ ถึงแม้จะเปิดบริการมานานกว่า 2 ปีแล้ว แต่ Granblue Fantasy ก็ยังทำผลงานได้ดีบนชาร์ตใน store ญี่ปุ่นอยู่เลยค่ะ Capcom เปิดตัว Mon Hun Story เวอร์ชัน Nintendo 3DS อย่างเป็นทางการแล้วจ้า ต่อเนื่องอีกข่าวจากงานโตเกียวเกมโชว์ 2015 ที่ผ่านมาค่ะ Capcom ก็ได้ประกาศข่าวดีสำหรับสาวกมอนฮันในงานแถลงข่าวเปิดตัวเกม Monster Hunter Story เวอร์ชัน Nintendo 3DS อย่างเป็นทางการแล้ว โดย Mon Hun Story ในภาคนี้นะคะ จะถูกทำออกมาในแนวอนิเมะ Turn-Based RPG เกมนั่นเองค่ะ และมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับเกมมอนฮันภาคก่อนๆในรูปแบบเกม RPG ดั้งเดิม โดยจะเน้นไปที่การขี่มอนสเตอร์มากกว่าการล่านั่นเองค่ะ Attack on Titan ปล่อยวิดีโอ gameplay และ screenshot ในงานโตเกียวเกมโชว์ 2015 ที่ผ่านมาแล้วค่ะ สาวกไททันห้ามพลาดเด็ดขาดเลย โดยบริษัทผู้พัฒนา Koei Tecmo ได้เปิดตัววิดีโอ gameplay และภาพ screenshot ของเกม Attack on Titan เวอร์ชัน PlayStation 3 4 และ PS Vita ซึ่งเนื้อเรื่องของเกมค่ะ จะดำเนินเรื่องเหมือนกับในการ์ตูนซีซั่นแรก ผู้เล่นต้องฟันต้นคอเพื่อจัดการไททัน เกมมีตัวละครหลักครบทุกตัว และมีด่านต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายเลยค่ะ เช่น Plain Giant Tree Forest Communication Base Barracks เป็นต้นค่ะ เกมมีกำหนดการวางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นในช่วงฤดูหนาวประมาณเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนที่อเมริกาเหนือและยุโรปก็วางจำหน่ายในปี 2016 ที่จะถึงนี้แน่นอนค่ะ PlayStation VR เปิดเผยราคาแล้วค่ะ Sony เตรียมปล่อยราคาเดียวกับ PlayStation 4 ค่ะ เพิ่งเปลี่ยนชื่อจาก Project Morpheus ได้ไม่ทันไรค่ะ ล่าสุด PlayStation VR ก็ได้เปิดเผยราคากันแล้ว โดยคุณแอนดริว เฮาส์ค่ะ CEO ของ Sony เปิดเผยว่าราคาของอุปกรณ์เล่นเกมที่ใช้ระบบโลกเสมือนจริง PlayStation VR จะวางจำหน่ายในราคาใกล้เคียงกับเครื่อง PlayStation 4 โดยเปิดเผยในงาน Tokyo Game Show 2015 ว่ายังไม่มีการกำหนดราคาที่แน่ชัดของเครื่อง แต่คาดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 399.99 เหรียญ หรือประมาณ 12,000 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นราคาคล้ายก่อนลดราคาของ PlayStation 4 ความจุ 500 GB ที่อเมริกาค่ะ Golden Soft เผยโฉมเกม Action Shooting สุดมัน Devil Third Online ผ่านภาพ screenshot และคลิปวิดีโอเรียกน้ำย่อย พร้อมเปิดให้บริการในเมืองไทยภายในปีนี้แน่นอนค่ะ Golden Soft เผยโฉมเกม Action Shooting สุดมันไม่ซ้ำใคร ใหม่ล่าสุดที่กำลังเปิดให้บริการในเมืองไทยภายในปีนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเกมจากทีมผู้สร้าง Ninja Gaiden และ Dead or Alive โดยได้แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา พร้อมเผยคลิปวิดีโอเรียกน้ำย่อยบน YouTube Channel จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะจะสังเกตได้ว่าอาวุธแต่ละชนิดนั้นมีค่า cutscene สังหารศัตรูที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งฟันทั้งต่อยกระโดดสไลด์เลือดสาด โอ้โห สมแล้วค่ะที่เป็นเกมจากผู้สร้างสุด hardcore อันโด่งดังอย่างคุณโทโมโนบุ อิตากาคิ ซึ่งกำกับทุกท่วงท่าแอคชั่นด้วยตัวของเขาเองด้วย เข้าสู่ช่วง This is Game Update ในวันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะครีมจะมีเกมใหม่ๆอะไรมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเนี่ย ไปชมได้เลยค่ะ ไปเลย
Dyad ประกาศเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการกับ Yo! Villains เกมมือถือวางแผน ตัวละครตัวใหม่ของบริษัทเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา Yo! Villains เป็นเกมมือถือ casual ที่ใส่คอนเทนต์การวางแผนลงไปในเรื่องราวการผจญภัยของเหล่าวายร้ายทั้ง 108 คนที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกัน พร้อมทั้งยังนำเสนอความสนุกในรูปแบบใหม่ให้ผู้เล่นได้พัฒนาตึกบ้านเมือง ไปจนถึงสร้างคอนเทนต์ในการอัพเลเวลเสริมแกร่งและสะสมตัวละครฮีโร่ Gameloft เปิดให้บริการเกมมือถือ MMORPG Order and Chaos 2 Redemption แล้ววัน
After years of searching,
นี้ ทั้ง Google Play Store และ
we finally found the Primal Heart
Apple App Store ทั่วโลก รวมถึง Store ไทยด้วย
and the means with which to destroy it.
จาก Order and Chaos ภาค แรกที่เปิดให้บริการในปี
We thought we were saving the world,
2011 ถือว่าเป็นเกมมือถือ MMORPG ตัวแรกเลยก็ว่าได้ที่มาพร้อม กราฟิกระดับเทพและ gameplay สุดเร้าใจ
but we were all deceived.
หลังจากนั้น 4 ปี ในที่สุด Gameloft ก็ได้ปล่อยภาคต่อออกมา Order and Chaos 2 Redemption
Get on the road to redemption
เป็นภาคต่อของซีรีส์นี้
and be reborn as a hero of your choosing.
ถือว่าเป็นการกำเนิดใหม่ของเกม MMORPG ที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ที่สุดบนโทรศัพท์มือถือเลยก็ว่าได้ ตึงตึงตึงตือดึดึงตือดึดึง หลังจาก EA เปิดเกมมือถือซีรีส์ Star Wars ตัวใหม่ นามว่า Star Wars Galaxy of Heroes ไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา แถมยังบอกอีกว่า จะมีกำหนดเปิดให้บริการภายในปีนี้อย่างแน่นอน แต่หลังจากประกาศ soft launch ไปไม่กี่วัน EA เองก็แอบปล่อยใน Google Play Store บางประเทศแบบไม่บอกกล่าว เรียกได้ว่าน้อยคนนักที่จะได้รู้ Star Wars Galaxy of Heroes เป็นเกมมือถือแนว Turn-Based RPG ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สะสมตัวละครที่ชื่นชอบจากซีรีส์ Star Wars และใช้ตัวละครเหล่านั้นต่อสู้กับศัตรู ในเกมผู้เล่นจะสามารถเลือกข้างได้ระหว่าง Dark Side และ Light Side พร้อมทั้งสะสมตัวละครของแต่ละฝ่าย และเกมนี้เป็นแนว Turn-Based ที่ผู้เล่นจะสร้างทีมจากตัวละครเหล่านั้นเพื่อออกไปปฏิบัติภารกิจ พร้อมทั้งอัพเลเวลตัวละครผ่านการต่อสู้กับศัตรูต่างๆ อีกด้วย หลังจาก Nexon เปิดตัวครั้งแรกในงาน G-Star 2014 แล้วก็เงียบไปในที่สุด Preta ก็กลับมาอีกครั้งพร้อมการเปิด soft launch ใน Google Play Store ประเทศออสเตรเลีย Preta เป็นเกมมือถือแนว Action RPG Hardcore ที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสการผจญภัยแบบไร้ขีดจำกัด โดยไม่มีระบบ Stamina ให้ผู้เล่นเข้าเสร็จได้กี่ครั้งก็ได้ตามใจชอบ และมาพร้อมกับระบบ Awaken ที่ให้ปลดปล่อยพลังแฝงที่ซ่อนอยู่ในตัวฮีโร่ รวมถึงระบบ Combo Skill และ game mode อันหลากหลาย ทั้ง Raid Mode ที่ให้ต่อสู้กับบอส Defense Mode ให้ป้องกันหอคอยจากเหล่ามอนสเตอร์ และ Special Mode ที่ให้สะสมทองให้มากที่สุด
Stop, snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
But they try to murder me,
เป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับภาพบรรยากาศงานโตเกียวเกมโชว์ 2015 โอ้โห คิมบอกได้เลยว่าต้องถูกใจคอเกมเมอร์อย่างแน่นอนเลยค่ะ และพลาดไม่ได้เลยค่ะครีมนะคะ ก็นำของที่ระลึกส่งตรงจากงานเลยมาแจกเพื่อนๆกันด้วยนะคะ อยากรู้แล้วสิว่ามีอะไรนั่นๆถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ของชิ้นแรกเลยค่ะ การอัญเชิญรางวัลของเรานี่ช่างเก๋ไก๋ไม่แพ้รายการใด ๆ จริง ๆนะคะ อันแรกเลยนะคะก็จะเป็นนี่เลย แต่แนวแฟมนะคะจากFinal Fantasy นั่นเองค่ะให้ดูชัดๆกันเท่มากอ่ะไม่มีไม่ได้แล้วเรียกได้ว่าถ้าเอาแฟ้มนี้ไปเรียนไปทำงาน เพื่อนต้องทักจริงๆ เฮ้ยแฟ้มสวยมากเลยโอ้โห ต่อไปค่ะของต่อไปเลยนะคะตัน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  นี่เลยกับเจ้านกน้อยโชโกโบะนั่นเองนะคะ เป็นนกสีอะไรอะสีเหลืองนะคะน่ารักมากคือในเกมอะมันขี่ได้แต่ว่า ชีวิตจริงขี่ไม่ได้นะคะ <laughs> เอาไปโชว์ได้อย่างเดียวเอาไปให้ลูกหลานเลนให้แฟนได้หมดเลยค่ะหรือเอาไปนอนไว้แบบหนุนหัวนอนอะไรอย่างนี้โอ้นกเจ็บ <laughs> ไร้สาระกัน เอาละค่ะต่อไปนะคะคิดว่าเพื่อนๆก็ต้องอยากรู้แล้ว ว่า กิจกรรมของเรานะคะจะเป็นอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆ เข้าไปกด Subscribe ที่ Channel ของ YouTube นะคะ ของช่อง This is Game ค่ะ แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะ คอมเมนต์ไหนที่โดนใจครีม 3 คอมเมนต์นะ ได้รับของรางวัลนี้ไปเลย ถ้าอยากได้นะคะ ก็ต้องร่วมสนุกกันเพราะไม่แน่ค่ะ ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้ ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวเกมในวันนี้ที่ครีมได้นำมาอัปเดตกัน เรียกได้ว่าน่าเล่นกันทุกเกมเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆ ได้ที่เว็บไซต์หรือแฟนเพจ This is Game Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ครีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย